แหละโอ้โหมะม่วงสี่พันหกโอ้โหโอ้โหจุกจากงานนี้แม่อะไรไม่จุดไม่อยู่เลยทีนี้มาได้สามร้อยสิบตัวต่อไปโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวตลาดน้ำกันจ้า ซึ่งก็งบของเราในวันนี้บอกเลยนะจ๊ะเบาเบาหนึ่งกลุ่มจ้าหกสิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วเราก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละสามบาทก่อนนะสาวหมุนจดไปยาวไปเลยได้กำไรได้ตังค์เพิ่มขึ้นเราก็จะเพิ่ม bet ขึ้นไปแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดเนี่ยเราก็จะลด bet ลงมานะจ๊ะโอ้โหสวยตัว Y Y โอ้ยนั่นแหละนั่นแหละไหลจ้วต่อไม้มับเขาให้เน้นๆไปจ้ะแม่เอาอีกอือหือเอาแล้ว scatter ของเราตอนนี้คือขาดหนึ่งตัวเท่านั้นนะจ๊ะคือข้าวแล้วก็ปังเลยบอกเลยมับดีโอ้โหดีมากแม่ดอกนี้สวยเออเรียบร้อยเนาะๆเลยได้ตังมาร้อยสองบาทไม่พอนะจ๊ะเพราะว่าเราก็ได้ข้าว scatter ไปแล้วมาจ้ะ จวดไปเลยงานนี้มันลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าสิบสองรอบสิบสองดอกของเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะสาวบอกเลยนะคะว่าจบจาก scatter ตรงนี้เราก็จะยังเล่นกันต่อไปเนาะ โอ้ย เอาแล้วจะได้ไหมเนาะโอเคสวย นั่นแหละแม่นั่นแหละสวยโอ้โหเน้นๆของมะม่วงมะม่วง เสียดายเลยมาอีกเจ็ดรอบเจ็ดดอกของเราก็จวดไปก็ยาวไปเลยเน้นๆไปจะสาวสามสิบสามวายแบบนี้เน้นๆไปอีกมาพอยสองร้อยสิบหกบาทจวดไปจะสาวงานนี้ได้อีกหนึ่งร้อยบาทมาพอยเน้นๆไปโอ้โห ไหลจวดไหลจ้าไหลถึงใจจริงงานนี้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทไปเลยแล้วอีกหกรอบหกดอกของเราจะจวดไม่จวดจะได้ไม่ได้แม่ เน้นๆมาจะสาวยาวๆกันไปเลย โอเคนี่นี่เจ๋งโคตรเจ๋งโคตรจวดไปอีกสาวเออวายงานนี้แม่มับเขาให้นั่นแหละได้มายังได้ต่อไปเรื่อยๆจะสาวจวดต่อไปจวดต่อไปอีกอือหือดอกนี้นั่นเนาะไปเลยจ้ะแม่ถือว่าเป็นดอกทิ้งท้ายที่ปังๆกันแล้วกันเนาะเก้าสิบสี่บาทโอเคหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะตังรวมๆที่เราได้มาก็ห้าร้อยกว่าบาทไปเลยนี่แค่ bet ละสามบาทเท่านั้นเองนะเนี่ยคือมันปังอะบอกเลยอ่ะมาเราก็มาเล่นกันต่อเลยนะคะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลยเนาะใครที่สนใจอยากจะลองเล่นอยากจะเล่นตามเนี่ยตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสาวมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยนะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจะสาวโอ้โหสวย ไหลต่ออืเกือบแล้วไม่งั้นเขา scatter ไปแล้วนะสาว ก็จวดกันไปจ้ะงานนี้มาบสำหรับเพื่อนๆที่แบบว่างบน้อยทุนน้อยนะคะพกมาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้ก็อยากจะบอกว่าเล่นได้สบายๆเลย bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองบางเกมบางตัวเขาก็จะมีการซื้อ feature free spin อยู่ด้วยอย่างเช่นเกมนี้นะคะก็จะมีการซื้อ feature อยู่ด้วยใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อไปได้เลยนะจ๊ะจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้กำไรไวๆนั่นเองเนาะโอ้โหไปทั้งแถบวายอือหือไปทั้งแถบกว่าเดิมอีกอย่างได้ต่อไปอีกแม่วายงานนี้เน้นๆจวดไปเออไหลไปไหมหมับเขาให้นั่นแหละสวยจะสาวยาวๆกันไปโอเค ยังได้ต่อไปเรื่อยๆวายงานนี้ก็ยังได้ต่ออีกโอ้โหจวดไปไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆจะสาวงานนี้คือเลิศจัดเลิศจริง สามพันเจ็ดร้อย ไปจ้ะสวยเลยสวยเลยงานนี้มียาวบอกเลยจ้ะแม่เพิ่ม bet จ้ะแล้วเราก็ไปกันต่อเลยเนาะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆพอใจกับตังค์ที่ได้มาแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อก็ได้จบเกมถอนตังค์ได้เลยหรือถ้าหากว่ายังอยากเล่นต่อแต่ว่ากลัวตังค์จะหมดระหว่างทางนะคะง่ายๆจ้ะถอนตังค์ไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเอาอีกครึ่งหนึ่งเล่นต่อเอออย่างน้อยๆที่เราเล่นอ่ะมันหมดใช่ไหมก็ยังมีตังค์ที่เราถอนออกไปแล้วนั่นเองนะจ๊ะง่ายๆแค่นี้เลยโอเคอย่าลืมนะห้ามพลาดนะจ๊ะใครที่ไม่อยากพลาดตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า อือหือ โอเค อุ้ยนึกว่าจะไหลต่อ วายสองตัวไม่ไหลต่อเฉยเลยอ่ะยาวๆยาวไปจ้ะแม่จุดไปยาวไปได้อีกไหมว่าไงว่าไปไหลไปโอเค จุดต่อเลยสาวอือหือบทจะเข้า scatter ก็คือปุ๊บเข้าเลยจ้ะไม่ต้องมีการลุ้นอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเอาละมาลุ้นไปพร้อมๆกันทีนี้สิบสองรอบสิบสองดอกของเราจะจ้วจ้าถึงใจขนาดไหนแน่จ้าเอาได้ไหมได้ไหม จวดมาแม่จวดมาโอเคสวย เอามาอีกเอามาอีกอีกเก้ารอบก็ดอกของเรา อือหือ โอเค มาบเขาให้ โอ้ยหรือว่าจะไหลยาวอีก สวย อือหือสวยกว่าเดิมพันสอง โอเคดอกนี้เน้นนอกไปเลยแม่พันสามนะจ๊ะแล้วอีกห้ารอบพอดอกของเราจวดถึงใจหรือเปล่ามาจ้ะมาพายเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเน้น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 นั่นแหละโอ้โหมะม่วงสี่พันหกโอ้โหโอ้โห จุกจัดงานนี้แม่อะไรไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยทีนี้มาอัพได้อีกสามร้อยหกสิบจุดต่อไหมโอเค ดอกนี้นั่นเนาะไปเลยเจ็ดพันเจ็ดจ้ะคือสวยมากแล้วตัวเหมือนฟรีของเรายังเหลืออีกสี่รอบสิบดอกนะจ๊ะฟาดไปแม่ ฟาดต่อเลยเออนั่นแหละเน้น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 อีกสามรอบสามดอกของเราก็จวดไปก็ยาวไปเลยอือหือ ได้ไหมได้ไหมโอเคสวย มาบนั่นแหละวายงานนี้เน้นๆไปอีกจ้ะแม่ ไหลยอไปอีกเออมะม่วงไม่ได้เฉยเลยแต่ว่างานนี้ก็น่าออกไปอีก สองพัน กว่าบาทเนี่ยจ้ะรอบสุดท้ายดอกสุดท้ายของเราจะถึงใจหรือเปล่าโอเคยังถือว่าได้อยู่หมดเรียบร้อยแล้วเนาะสาวคือดีมากเกมนี้ห้ามพลาดเลยจ้ะแม่ตังค์ที่เราได้มาก็คือ หมื่นสองพัน ไปเลยจากต้นทุนของเราอ่ะแค่หลักสิบเท่านั้นเองแต่ว่าตังค์กำไรตอนนี้คือหลักหมื่นไปแล้วนะคะคือห่างกันเป็นโยชน์เลยอ่ะซึ่งมันดีมากเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เล่นกันต่อนะคะจบเกมดีกว่าเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย